สวัสดีครับเพื่อนครับ เมื่อวานก็ คงได้ดูข่าวนะ ครบรอบ15ปียึดอำนาจรัฐประหารนะ ก็มีกิจกรรมคาร์ม็อบนะฮะที่อโศก วันผมก็ส่งพอดีบ้านผมฝนตกหนักอ่ะผมเลยไปไม่ได้แล้วก็ ส่งน้องไป ถ่ายรูปมาฝากเงี้ย ก็กิจกรรมก็โอเคฮะคนเยอะมากเสื้อแดง พี่น้องเสื้อแดงก็เยอะฮะเยอะมากแล้วก็แสดงสัญลักษณ์นะ คุณณัฐวุฒิก็ ขับรถแท็กซี่ ชนรถถัง <laughs> กระดาษเละเลยแล้วก็ประชาชนก็กระทืบรถถังแสดงสัญลักษณ์ผมว่าก็โอเคฮะผมชอบมากฮะไอเดียดีมากนะฮะแล้วก็ฝนตกหนักฮะก็เลยไม่ค่อย สนุกเท่าไหร่เมื่อวานฝนตกหนักมากก็แสดงสัญลักษณ์ฮะก็อยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญนะ ส่วนตำรวจก็ออกมาขู่บอกเอ้ยผิดกฎหมายเว้ยกูถ่ายรูปไปหมดแล้วเดี๋ยวกูตามเล่นมึงอีกก็ว่านไปคดีลกศาลนะคดีเพียบ ก็หวังว่ารัฐบาล หน้านะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งใหม่ก็น่าจะ นิรโทษกรรมให้หมดนะพวกนักโทษการเมืองทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าเยอะมากคดีโหแพงเป็นเกือบพันคดีแล้วมั้งตอนนี้ คดีที่โดนจับในม็อบนะที่ผมเช็คอัปเดตล่าสุดมัน โอ้เกือบพันกว่าคดีนะฮะ จับไปก็578กว่าคนเนี่ยนะ อยู่ระหว่างตามจับอีกนู่นนี่นั่นแล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะกฎหมายอยู่ในมือเขานะทำอะไรก็ทำได้นะเอาเก็บมาเล่าแล้วกัน ก็15ปีมาแล้ว ตอนนี้บ้านเมืองเราก็ถอยหลังไปอีก40ปีฮะตอนนี้ เราน่ะแพ้ลาวนะ แพ้ลาวแพ้เวียดนามนะฮะ แพ้มากเลยลาวตอนนี้เขามีรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงแล้ว วิ่งจากเวียงจันทร์ไปคุนหมิงอ่ะค่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงนะจากเวียงจันทร์ไปคุนหมิงอ่ะ480 บาทเองฮะเนี่ยผมอนาคตเนี่ยถ้ามัน เหตุการณ์มันดีขึ้นนะโควิดหมดแล้วผมก็จะไปเที่ยวเหมือนกันนะไปที่ลาวอ่ะไปนั่งรถไฟความเร็วสูงจากลาวไปคุนหมิงไปเที่ยวคุนหมิงเรามีพาสปอร์ตนะไปท่องเที่ยวนะไม่แพงฮะค่ารถไฟความเร็วสูงนะไม่แพง ตอนนี้ผมก็ ให้เพื่อนที่ลาวมันถ่ายรูปมาฝากอยู่ มันยังไม่ถ่ายมาเลยแต่มันส่งโมเดลมาแล้วเป็นโมเดลนะแบบ ลอดอุโมงค์ไป จากเวียงจันทร์ไปคุนหมิงโอ้โหน่าทึ่งมากสุดยอดครับใช้ได้เลยนะฮะ คือตอนนี้ลาวเข้าไปถึงไหนแล้วบ้านเรายังบัดซบอยู่เลยยังไม่ได้เรื่องได้ราวเลยได้รถไฟก็ความเร็วปานกลางแพงก็แพงอย่างที่เล่าให้ฟังเคยเล่าหลายครั้งแล้ว มัน ตกต่ำมากบ้านเราตอนนี้ตกต่ำมากแย่ แย่ไม่แย่ก็จะขายที่ดิน ให้ต่างชาติละที่เคยเล่าไปนะตอนนี้ก็ อนุมัติแล้วนี่ แทนที่จะทำประชา วิจารณ์ใช่ไหมให้ประชาชนตัดสิน ร่วมกันว่าสมควรขายไหม ใช่ไหมฮะ ขนาดให้เช่า99ปีนี่ยังโดนกลด่าเลยว่าเฮ้ยแม่งขายชาติหรือเปล่าใช่ไหม คนเราอ่ะ มันอยู่ไม่ถึง100 ปีนะฮะอยู่ไม่ถึง100 ปีหรอกทุกคนน่ะเต็มที่ก็ 70-80 ปีอะใช่ไหมน้อยคนที่อายุ100 ปีนะแล้วลูกหลานเราต่อไปเนี่ย อาจจะต้องได้เช่าบ้านจากชาวต่างชาติหรือเช่าที่ดิน มาทำมาหากินจากชาวต่างชาติเพราะว่าต่างชาติมันมีเงินผมเล่าให้ฟังนะมันมีเงินมันมาฟอกเงินได้ เงินมันเยอะเงินเขาแข็งนะ คือเขามีเงินนะพวก บอกตรงอ่ะพวกมาเฟียแม่งโอ้โหมากว้านซื้อแหลกชิบหายมันผมเคยเล่าอ่ะ ที่พัทยาน่ะโอ้โหมาเฟียรัสเซียทั้งนั้นน่ะกว้านซื้ออ่ะตอนนี้ยิ่งเปิดโอเพ่นอย่างนี้นะ มึงไทยไว้เลยชิบหาย เล่าเรื่องเดิม น่าเบื่อ ก็รอดูแล้วกันครับก็ภาวนาให้ มันผ่านเรื่องร้ายๆไปแล้วกันให้มันยุบสภาซะ เลือกตั้งใหม่นะ ให้คนดีๆคนเก่งเข้ามาทำงานแล้วกันเพราะว่ามึงทำงานไม่ได้มึงไม่สมควรจะอยู่ แล้วก็มันก็มีฮะคนสิ้นคิดเยอะที่ว่ายังเชียร์อยู่หลับหูหลับตาเชียร์อยู่นะ เขาทำ ชิบหายไววอดขนาดนี้ก็ยังเชียร์ยังเลียเขาอยู่เนี่ยก็ส่งริ้วล้อออกมาเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะมันก็มาเป็นระยะระยะแหละพวกกระบวนการ I.O. ก็มาแก้ตัวแก้ต่างให้กันก็ว่ากันไปนะผมไม่ได้ว่าแล้วก็ คิดเองนะวิเคราะห์เองอะไรกันแยกแยะเองครับก็มีอะไรดีๆก็เก็บมาฝากครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะชอบก็ดูหวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ดูเองแล้วกันสวัสดีครับ